คันต่อไป Civic FC 1.5 Turbo RS สุดอะคันเนี้ย อ่ะวันนี้จะมา test อะไรดี วันนี้ test อะไร Civic ดูเบาะดูเบาะโอ้โห หล่อจริงๆ เสียงหน่อยไหมฟังเสียงหน่อย Civic 1.5 Turbo RS ใส่ โบลออฟวาว HKS by และแจ่มกรองเปลือย by และแจ่มท่ออินเตอร์ AZC กล่อง RACECHIP โอ้โห เสียงเป็นไง ลองดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเทสให้ชมหนึ่ง หาย อ่ะ ทดสอบ Civic 1.5 Turbo RS นะฮะ กล่อง RACECHIP ทีนี้มาเพิ่มเติมก็คือ ท่อ AZC นะฮะ ท่อไอเสียสูตร AZC แล้วก็กรองเปลือย นะฮะ สดๆร้อนๆ ท่อ Intake เขาเรียกว่าท่อ Intake ไหม ท่อ Intake แล้วกันนะฮะ ท่อปากเทอร์โบนะครับ โบวาวด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองดูซิว่าจะวิ่งแบบไหน ม้าเนี่ย200แน่นอน200เท่าไหร่ก็ไปดูกราฟเอานะฮะ ทีนี้เรามาดู เราไม่เอาแรงโม้เราวิ่งแล้วกัน ลองดูซิ ว่าวิ่งยังไง กล่อง Piggyback เสียบปลั๊ก2ตัว แล้วก็ท่อ SSC ออกล้อฟรีป่ะ โอ้โห แม่งดึงยิบหาย ลอยแล้วอ่ะ ดิ โห โห 200แล้ว เร็วไหม ผมว่าแม่งเร็วมากอ่ะ นี่เสียง blow off นะฮะ blow off นี่เราก็มีหลายเกรดนะครับจะเป็น งานไทยนะฮะ 6,000 บาทเท่านั้น ถ้าเป็นงาน Japan แท้ก็ 9,900 นะ1.5 Turbo RS RACECHIP ท่อ AZC โบวาล์ว AZC กรองเปลือยอีกหนึ่งอัน แม่ ลองให้ดูใหม่ แม่งพลิ้วมากอ่ะ ผมชอบจริงนะมันพลิ้วดีนะ รถพลิ้วจริง ลองดูนะฮะ คุณลองจับเวลาดูผมว่ามันน่ากลัวนะ ความไวของมันน่ากลัวจริงรุ่นนี้ ลองเนี่ย โอ้โหแม่งดึงเลย100แล้วอ่ะ 0-100เร็วมากอ่ะเกียร์ออโต้ จบไป โอ้โห และคันนี้นะ แม่ หน้าหลังน้ำตาจะไหล เบรกทีหัวทิ่มหัวตำ อ่ะ สุดติ่งตลิ่งแมว แต่บ้านเรียกมาจ้าแรงมาก ดึงดีจริงๆ แฟนเอียงคอมาหน่อยนะฮะ เอียงคอมานิดนึง เสียงกองเปลือยก็โอเคนะไม่ได้หนวกหูเลย แต่เสียงโบออฟนี่หล่อมาก บูทไม่เยอะนะครับคันนี้บูทบาร์4จริงๆบูทเยอะกว่านี้ก็ได้นะแต่เดี๋ยวหลับ นะครับ เสียว โอเค ตัวตาเร่ง โคตรเร็วอ่ะ อ่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะมีเซอร์ไพรส์ฮะ อีก2 วัน เราจะมาคุยกันถึงเรื่องความเร็วปลายของ Civic 1.5 Turbo นะจ๊ะ กล่องเสียบปลั๊กครับ2 ตัว ไม่ต้องทำอะไรเลยมาถึงเสียบปลั๊ก2 ตัวจบแรงเลย200 กว่าม้า อันนี้เพิ่มกองเพิ่มท่ออินเตอร์ก็อีกยังไม่รู้เลยม้ามาเพิ่มอีกเปล่า แต่จากที่ขับดูนี่มันได้เรื่องอะ เสียงเสริงมาได้อะ ถามอะไรดูไม่ออก กองเปลือย FB โอ้ FB ใส่กองเปลือยแล้วไม่วิ่งครับอย่าใส่เลย นะครับ Civic FB เนี่ยกองเดิมดีอยู่แล้วครับอย่าไปใส่เลย จริงถ้าไม่ได้อยากได้เรื่องเสียงเรื่องความสวยงามนะ เก็บตังค์ใส่กล่องครับหรือไม่ก็มา reflash นะครับ Civic FB Boy reflash ก็หมื่นต้นๆนะครับ FD Dog 9,000 ไม่ต้องไปใส่หรอกกองเปลือย ปรับไฟฟ้าด้วยนะบอกเลย เอ้ยสบายจริงๆ อ่านไม่เห็นเลยตัวหนังสือ พิมพ์อะไรก็ inbox มาแล้วกันครับ ใครจะถามอะไร <laughs> inbox มานะ เพราะว่าเกาะอยู่จอมองไม่ค่อยเห็นครับ อ่ะวันนี้คันนี้จบแค่นี้ก่อน นะครับ ใครถามอะไร inbox มานะ เพราะว่าอ่านไม่เห็นตัวหนังสือมันเล็ก ตามนั้นสวัสดีจุ๊บปุ๋ย